ดูให้ดีดูให้ดี
250
เลข70ดูกันคือเลขหมวก
อีกบัตรนะครับทีมงานกระรอกน้อย
เอาหัวใจดัง จาก
เรียนนะครับเตรียมนำไฟนำขึ้นทางสู่ฐานจุดนะครับพี่น้อง
ปลายทางจะไปแสนไกล แนมไปเห็นพอลิบ
สู่ฐานจุด
กระรอกน้อยช่วยกัน
นะครับ นะครับวิธีนะครับพี่เลี้ยงเป็น
แบกเอาหัวใจดัง ไป เส้นทางไปฟัง
มาเชียร์ใส่กันนะครับทีมงาน
กระรอกน้อยหอด
บัตรหนึ่งนะครับ
จัน
ของ
จะหอบฝันกลับบ้านตาม
ทำได้ไหมกระรอกน้อยนะครับเข้ามาพี่น้อง
FC ของนครสามหน้า กับท่านบ่ต้อง ตื่นตระหนก ท่านบ่ต้องย่าน ว่าสิบริโจทย์ กระรอกน้อยออกจากขออนุญาต
40 80
อ้าว
กระรอกน้อยนะครับ 40
อย่าบอกไปไกลนะครับ ทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงาน
กระรอกน้อย
กระรอกน้อย จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปไปไปลูกไป
ไปลูกป้า
ที่นี่เลยนะครับสุดยอดของการเดินทางนะครับ
หมุนตัวออกจากช่อง
กระรอกน้อย
ขยับเลยนะครับต้องต่อไปขยับครับ
เงียบ
ที่นี่เลย
ครับผม
สุดยอดของการเดินทางนะครับกระรอกน้อย ความหวังของพี่น้องทั้งสูง
ครับเบิ่งในจังหวะสุดท้ายนะครับ เบิ่งในจังหวะสุดท้ายการโยกการเบียด
โอ้ยืนสูงครับ
ลุ้นเบานะครับ
นี่ละกระรอกน้อย
กระรอกน้อยคือกระรอกตัวบนนี้ ถ้ากระรอกไม่เลี้ยวตัวน้อยเลยที่บ่มี
ลุ้นเวลาอย่างเป็นทางการนะครับทีมงานกระรอกน้อย
กับทาง ปัญญาฟังทั้งบาง
ยังไม่สรุปครับ บั้งไฟราคาสูงนะครับพี่น้องกระรอกน้อยเผาอูดอู้นะครับ
ใส่หัวขึ้นตะเบนนิ่มๆด้านขวาของจุดกลุ่มควันนะครับ
185คะแนนผ่านไป
185คะแนนผ่านไปนะครับ
บานนี้ที่เริ่มติดลมเลยบ้าง เริ่มจะติดลมแล้ว
ผ่านไปนะครับ
ยังไม่สรุปนะครับ
กับเป็นแล้วในตอนนี้250ผ่านไป
ดูให้ดีดูให้ดี
250ผ่านไป
เลข70ดูกัน คือเลขหมวก
80ครับ48
80ครับคือเลขหมวกกับผู้ใดรุ่นราคากับเบิ่งเบิ่งน้ำเด้อท่าน เบิ่งเบิ่งน้ำเด้อ ตอนนี้มันได้70เป้าหมายคือหอบเงินเดิมพันกลับขึ้นบ้านขาม นครขามบ้านเฮานะครับ
ดูให้ดีดูให้ดี
นะ
เดินเลยครับ ลุ้นกันเลย
ก็เป็นความสนใจนะครับเป็นความสนใจท่าน เนื่องจากบั้งไฟ ของพี่น้องบ้านขามนะครับติดไฟนอนมาสองมือแล้วนะครับ มาตุ่มมาโฮม เพิ่งเส้นขาวนะท่าน นะครับเลขที่พี่น้องคุยกัน ให้ความสนใจเด้อ ว่าบังไฟบางนี้80ที่อยู่หมองใดนะครับ
แต่ที่อยู่บางใดนะ
ครับ ทางพระเดชติดตาม นะ60แล้ว กับบังไฟบางนี้ผ่านก่อนบังเด้อท่านเด้อ ครับบอกพี่บอกน้องนะครับ
70แล้ว
ครับ ผ่านก่อนบังท่าน นี่ชัดเจนตลอดเด็ก80ยังโคโลอยู่พุ่นท่านพุ่นเหินอยู่พุ่น <laughs> ครับยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา ตึง390
390นะครับกระรอกน้อย
เลข450นี่สบายมากท่าน
มาเด็ดอีกมัดหนึ่งนะครับทีมงานส.
เงินเดิมพันกลับบ้านสามเฮา
พรพิมลนะครับพี่น้องความหวังของพี่ของน้องทั้งศูนย์นะครับ
กับกระรอกน้อย ก็บอกไปของที่งานเคยบังหินปิดสนามนะครับที่พอได้บ่บอกบ่เว้า
ให้กับทีมงานส. พรพิมล พี่เลี้ยงกำลังเตรียมนำไฟขึ้นฐานจุดนะครับ
เพราะว่ากับมือบังไฟบัง สุดท้ายคือทำนองกองอยนะฮะสอพระพิมลกระรอกน้อยจอยตรงเรื่องสุวิทยาการเกษตรน้องกัปตันครับนครสามหน้าหวดทองคำ
โอเคปลอดภัย
ทุกปัจจัย ขอให้ท่าน ทำเวลานั้นพี่น้องแฟนทั้งไรพี่น้องแฟนพันยัง กับเรือบังไฟยุเก่าบังท่าน เบิดหรือไม่เรือบังไฟยุเก่าบัง ใกล้ๆได้หลายๆ ทีมงานของส.พรพิมล ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
เอาเลย
น้องครับมัดเด็ดประจำวันนะครับส.พรพิมล
เอ้ยจะมาลำโตงาม
ที่ดินเลยนะครับ
กับไปได้ดี
เนียนมากๆนะครับ
บินได้สูง
เรื่องของการเดินทางนะครับบินสูง
ครับสุดยอดนะครับ
ต้องครับสโลวาเอ้ย
400คุณทำได้ไหม
เกิดสูงครับ
ขายแล้ว90,000
33 ปีนักพัฒน์เก้นบัน
กับการเดินทางเยี่ยมมาก
40ยังไม่ทันก้ม โอ้ยเป็นไปอีกเฉยหุ่น โอ้จริงของเขาครับว่า
เห็นน้องเพิ่นนะครับ
สมราคาหาเพียง หางดี
ทางดีนะครับ
สุดยอดในการเดินทาง
เราได้อยากเป็นทางการกับทีมงานเรดาร์ ในน้องของเพิ่นนะครับพี่น้อง
หยุดอยู่กับทีเลยบ้าน
เบาดีเบาดี
วางแล้วเบาเลย
ตกลงแปดบ้านเลยนะครับ
อ่าง อึงอ่าง อึงอ่าง
โอ้ยเบาครับ
ในเมื่ออึ่งไข่ได้นะครับรางวัล100,000 บาทยุคแค่เอื้อม พื้นพัน
อ่ะมันครับ
นำบังไฟบังนี้ มาทำการจุดตามที่บนบานไว้กับปู่ราชวงศ์
เบาครับเบาสุดยอดของการเดินทางครับ
ลูกไทย
ส.พรพิมล
สอบได้ปลัด สอบได้ปลัดอำเภอนะครับ
แน่นอนปลาแน่นอนแน่นอน
บริปลัดอบต.
<laughs>
ผู้เป็นพ่อแม่นำบั้งไฟวิทยาการเกษตรมาบนบานไว้นะครับตาม
บ่ได้
นาน
โอ้เด้อวัดนี้เอาหลายบ่สบายใจเลยเก็บจังไหนเนาะคราวนี้ โอ้ยเบาครับดินสูงครับ
เห็นลีลาวดีน้องเอามาหลายโพดแม่นบ่ โควิดนั้นก็ซอบ่อยากปากอยากเว้า โควิดนั้น เห็นจังใด นอ
ส.พรพิมลนะครับ
ยังไงดอกลาลีลาวดีจ่ายเข้าไป
มาเด็ดมัดนัก
โควิด
ซะ
นะครับ
เอ้ย มือนี้
เรื่อง450นี่สบายมากท่าน450เอ้ย
ดูเลยครับ450ซัมซีมนะครับ พี่น้อง ผ่านไปนะครับ
ครับ เบาดีลงดี จากนั้นมาอีก90วิได้บ่นะครับ
ถึงบริหารแล้วนะครับบ่หลายนะครับ
ครับบางทีบางนี้สิทำลายสถิติ 488 ได้หรือไม่นะครับ
489
แล้วนะครับ
489
489
ครับผม
ทั้งสีขาวนั่น
ครับ
เบอร์เลยครับ
ครับ
440พัน
440ผ่านไปครับส.พรพิมล
เก่งจังแต่ว่าเอ้ย
ไปละไปเพราะว่า
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เลย
ครับ นะ เบากระเบาโพด นะ พี่น้องผู้ติดตามกับพี่ นี่ กับทาง
บ่ตามก็
พอเดี๋ยวติดตามหางไห้นะครับ
กรรมการ
เอาช่องนี้
เอา
บอหอดนะบอหอด กับว่าทำ บ่ได้นะครับ โอ้ยบ่แสดงบอกตามลงมา ตึ้ง ท่านครับ คุณทำได้จริงๆ ส.พรพิมล 490
490นะครับทีมงานส.พรพิมลนายแน่มาก